สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ในโลกคริปโตมาคุยกัน คือภาพรวมตลาดตอนนี้เนี่ยกำลังส่งสัญญาณที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างตลาด altcoin โดยรวมกับพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin นะครับ ซึ่งดูเหมือนกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริง ๆ ข้อมูลที่เราจะมาขุดคุ้ยกันวันนี้ ก็มาจากบทวิเคราะห์ของ Crypto Newsland นะครับ เขาได้จับสัญญาณแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มไว้อย่างน่าสนใจทีเดียว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาแกะดูกันว่าสัญญาณทางเทคนิคเหล่านี้มันบอกอะไรเรากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันสำคัญยังไง จากนั้นเราจะซูมเข้าไปดูสถานการณ์เฉพาะของเหรียญที่หลายคนจับตาอย่าง Terra Classic หรือ LUNC ซึ่งสวนทางกับภาพรวมนิดหน่อย เพราะกำลังเผชิญแรงกดดันด้านราคาอย่างหนักเลยท่ามกลางการคาดการณ์ว่าไตรมาสสุดท้ายของปี 2025 นี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ได้ครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มแกะประเด็นแรกกันเลยดีกว่า จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดตอนนี้ แล้วก็ Crypto Newsland ให้ความสำคัญมาก ก็คืออัตราส่วนมูลค่าตลาดรวมของ Altcoin เทียบกับ Bitcoin ครับ ตัวเลขนี้สำคัญมากในการดูว่าเงินทุนกำลังไหลไปทางไหนกันแน่ ซึ่งในการคำนวณอัตราส่วนนี้นะครับ บทวิเคราะห์เขาจะตัดเอา Bitcoin Ethereum แล้วก็ Stablecoins ออกไปก่อน เพื่อให้เห็นภาพการเคลื่อนไหวของ Altcoin กลุ่มอื่น ๆ ที่ชัดเจนขึ้น ไม่ถูกอิทธิพลของสองยักษ์ใหญ่กับเหรียญคงค่ามาบดบังนะครับ
ใช่ค่ะ การตัด 3 กลุ่มใหญ่นี้ออกไปนี่ช่วยให้เราเห็นชีพจรของตลาดโอคอยจริง ๆ ได้ชัดเจนขึ้นมาก และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่บทความเขาชี้ให้เห็นก็คือว่า อัตราส่วน Altcoin BTC เนี่ยมันเพิ่งจะทะลุกรอบหรือ Breakout ออกจากแนวโน้มขาลง หรือ descending trend line ที่กดดันตลาดมานานหลายปีได้สำเร็จแล้วค่ะ
โอ้โห ทะลุเส้นกดที่ลากยาวมาหลายปีเลยแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือเส้นแนวโน้มนี้มันเริ่มลากลงมาตั้งแต่หลังจุดสูงสุดของ Altcoin ในปี 2017 โน่นเลย แล้วก็มีเด้งขึ้นไปทำจุดสูงสุดอีกครั้งในปี 2021 แต่หลังจากนั้นก็เป็นขาลงมาตลอดเลย กราฟมันแบบว่าถูกบีบอัดอยู่ในกรอบคับแคบมานาน การที่มันสามารถ break out ขึ้นมาได้ โดยล่าสุดอัตราส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ 0.354868 นี่ มันมีความหมายยังไงบ้างครับในเชิงเทคนิค
มันมีความหมายสำคัญมากเลยค่ะ การ break out แบบนี้ โดยเฉพาะหลังจากช่วงที่เรียกว่าสะสมพลัง หรือ consolidation ที่ยาวนานหลายปี มักจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดครั้งใหญ่เลยค่ะ บทความของ Crypto Newsland เนี่ยเขาก็เน้นย้ำนะคะว่าไม่ใช่แค่การ break out ธรรมดา แต่รูปแบบการฟอร์มตัวก่อน break out แล้วก็ลักษณะของแท่งเทียนที่ทะลุขึ้นมา มันมีลักษณะคล้ายกับช่วงก่อนเกิด altcoin season ครั้งใหญ่ ๆ ในอดีตเลย โดยเฉพาะในปี 2017 กับ 2021 อย่างที่คุณเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้เลยค่ะ
อ้างอิงถึงปี 2017 กับ 2021 นี่น่าสนใจมากครับ เพราะ 2 ปีนั้นตลาดออ t คอยมันร้อนแรงสุดๆ จริง ๆ เลยนะฮะ แต่มันมีอะไรที่เหมือนหรือต่างกันบ้างครับ ระหว่างสัญญาณครั้งนี้กับ 2 ครั้งก่อนหน้านั้น บทความเขาได้ให้รายละเอียดเชิงลึกไว้ไหมครับ เช่นแบบสภาพแวดล้อมตลาด หรือปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ อะไรแบบนี้
บทความให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะ แม้ว่าโครงสร้างทางเทคนิค หรือที่เราเรียกว่า price structure ของการ breakout เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันมาก โดยเฉพาะการที่ราคามันทะลุเส้นกดระยะยาวขึ้นมาได้พร้อมกับสัญญาณบ่งชี้อื่น ๆ แต่ว่าสภาพแวดล้อมมหภาคในปัจจุบันเนี่ยมันก็แตกต่างจากปี 2017 แล้วก็ 2021 พอสมควรเลยค่ะ ทั้งเรื่องอัตราดอกเบี้ย สภาพคล่องในระบบ แล้วก็พวกกฎระเบียบต่างๆ ที่เข้มงวดขึ้น อย่างไรก็ตาม Crypto Newsland เขามองว่าพลังของวัฏจักรตลาดหรือ Market Cycle เนี่ยแหละค่ะ จับน้ำลีของนักลงทุนที่เริ่มมองหาโอกาสในออคอยหลังจากบิตคอยวิ่งนำไปก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยได้ แม้จะมีปัจจัยภายนอกที่ต่างกันไปบ้างก็ตาม โครงสร้างทางเทคนิคที่เราเห็นตอนนี้ มันจึงเป็นการส่งสัญญาณที่มีนัยยะสำคัญว่าปี 2025 โดยเฉพาะช่วงปลายปี อาจจะได้เห็นการฟื้นตัว หรืออาจจะเป็นการแรลลี่ที่แข็งแกร่งและยาวนานของตลาดออคอยอีกครั้ง บทวิเคราะห์ถึงกับตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่า มีความเป็นไปได้ที่อัตราส่วน Altcoin BTC นี้ จะสามารถไต่ระดับกลับขึ้นไปทดสอบ หรือแม้กระทั่งทะลุระดับ 1.0 ได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยเห็นมาตั้งแต่จุดสูงสุดในปี 2021 เลยทีเดียวค่ะ การกลับไปยืนเหนือ 1.0 นี่หมายความว่ามูลค่าตลาดรวมของ Altcoin ที่ไม่รวม ETH Stablecoins จะใหญ่กว่ามูลค่าตลาดของ Bitcoin ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นมากครับ ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนปี 2017 หรือ 2021 นั่นหมายถึงโอกาสมหาศาลในตลาดออลคอยเลยทีเดียว การที่วัฏจักรขาขึ้นในอดีตมันกินเวลาหลายปี ไม่ใช่แค่สั้นๆ ยิ่งทำให้สัญญาณ Breakout ครั้งนี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้นสำหรับแนวโน้มในไตรมาส 4 ปี 2025 ที่กำลังจะมาถึง แต่พอพูดถึงภาพรวมที่ดูสดใส สัญญาณบวกเริ่มมา พอเราหันมามองเหรียญเฉพาะตัวอย่าง Terra Classic หรือ LUNC นี่สิครับ สถานการณ์มันกลับตรงกันข้ามเลยฮะ
ใช่ค่ะ นี่คือความซับซ้อนของตลาดคริปโตเลย ภาพรวมอาจจะดูดี แต่อย่างว่าเหรียญแต่ละตัวก็มีปัจจัยเฉพาะของตัวเอง ซึ่ง LUNC เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ตอนนี้เหรียญยังคงเผชิญกับแรงกดดันด้านราคาอย่างหนัก แล้วก็ยังแสดงสัญญาณอ่อนตัวต่อเนื่องในระยะสั้น สวนทางกับสัญญาณ Breakout ของ Altcoin โดยรวมที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
เรามาดูตัวเลขกันหน่อยเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ข้อมูลล่าสุดเนี่ย ราคา LUNC อยู่แถวๆ 0.00005353 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ยังคงปรับตัวลดลงอยู่ประมาณ 2.17%ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ส่วนมูลค่าตามราคาตลาดหรือ Market Cap ก็อยู่ที่ราวๆ 294.72 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าลดลงมาพอสมควรเลย และถ้าดู Fully Diluted Valuation FDV หรือมูลค่าตลาดเมื่อเหรียญทั้งหมดอยู่ในระบบแล้ว ก็จะอยู่ที่ประมาณ 347.31 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
ตัวเลข Market Cap กับ FDV มันก็บอกขนาดแล้วก็ความเชื่อมั่นโดยรวมของตลาดที่มีต่อ LUNC นะคะ ซึ่งการที่มันยังอยู่ในระดับนี้ แล้วก็มีแนวโน้มลดลง ก็สะท้อนถึงความท้าทายที่เหรียญกำลังเผชิญอยู่ แต่ตัวเลขที่คริปโตนิวซีแลนด์เขาชี้ว่าน่ากังวลเป็นพิเศษเลยนะคะ คือปริมาณการซื้อขายหรือ Volume ในรอบ 24 ชั่วโมงล่าสุดค่ะ
ใช่เลยครับ จุดนี้น่าตกใจมาก ปริมาณการซื้อขายล่าสุดอยู่ที่แค่ประมาณ 6.42 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ซึ่งลดลงอย่างฮวบหาบถึง 29.14%เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้า การที่volume มันหายไปขนาดนี้ มันส่งสัญญาณอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าครับ
มีนัยสำคัญเลย ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ราคาซบเซาหรือขาดปัจจัยกระตุ้นใหม่ๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันทำให้ราคาเปราะบางต่อแรงขายมากขึ้น ลองนึกภาพตามนะคะว่ามีคนอยากจะขาย LUNC ล็อตใหญ่ออกมา แต่ไม่มีคนรอซื้อหรือ volume มันเบาบางมาก ราคาก็จะถูกกดลงไปได้ง่าย แล้วก็ลึกกว่าปกติเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าสภาพคล่องมันหายไปเยอะ ทำให้ซื้อขายลำบากขึ้น แล้วราคาก็ผันผวนตามแรงซื้อขายน้อยๆ ได้ง่ายขึ้น ทีนี้ยังมีอีกปัจจัยที่น่าจะซ้ำเติมสถานการณ์คือเรื่องอุปทานเหรียญใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่บทความวิเคราะห์เขาเน้นย้ำเลย ข้อมูลระบุว่า อุปทานหมุนเวียนในตลาด หรือ circulating supply ของ LUNC เนี่ย มีจำนวนมหาศาลถึง 5.5 ล้านล้านเหรียญ จากอุปทานทั้งหมดหรือ total supply ที่ประมาณ 6.48 ล้านล้านเหรียญ ปริมาณเหรียญที่มากมายขนาดนี้ หรือที่เขาเรียกว่า large token float เนี่ย มันเป็นแรงกดดันต่อราคาโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
ล้านล้านเหรียญ โห มันเยอะมากจริง ๆ นะครับ และที่สำคัญบทความยังบอกด้วยว่า เหรียญนี้ไม่มีการกำหนดเพดานอุปทานสูงสุด หรือ uncapped supply ด้วย อันนี้หมายความว่ายังไงครับ แล้วมันส่งผลเสียต่อโครงสร้างราคาเหรียญยังไงบ้างครับ
การที่ไม่มีเพดานอุปทานสูงสุดหรือ uncapped supply เนี่ย มันหมายความว่าในทางทฤษฎีแล้วจำนวนเหรียญ LUNC สามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อย ๆ ในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันอาจจะมีกลไกการเผาเหรียญอยู่บ้างก็ตาม ซึ่งสิ่งนี้มันสร้างความกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อของเหรียญหรือ token inflation ได้ค่ะ ถ้านึกภาพง่ายๆ ก็คือ เมื่อเหรียญมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าของแต่ละเหรียญก็มีแนวโน้มที่จะลดลงถูกไหมคะ ถ้าความต้องการไม่ได้เพิ่มขึ้นตามหรือเพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่าการเพิ่มของอุปทาน นี่เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยค่ะ ที่กดดันราคา LUNC ในระยะยาว แล้วก็ทำให้การฟื้นตัวของราคามันยากกว่าเหรียญอื่น ๆ ที่เขามีอุปทานจำกัด
อือหื สรุปคือ LUNC นี่กำลังเผชิญพายุหลายด้านเลย ทั้งราคาที่อ่อนตัว volume ซื้อขายที่หดหายอย่างน่าใจหาย อุปทานหมุนเวียนมหาศาล แล้วยังไม่มีเพดานอุปทานสูงสุดอีก ทีนี้คำถามสำคัญที่ตามมาเลย และผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันคือ แล้วสัญญาณบวกจากภาพรวมตลาดเอาคอยที่เราคุยกันตอนแรก มันจะพอช่วย LUNC ได้บ้างไหมครับ หรือว่า LUNC จะกลายเป็นเหรียญที่ตกขบวนไปเลย
โดยรวมกำลังแสดงสัญญาณ Breakout เนี่ย มันอาจจะบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงกระแสเงินทุนหรือ capital flow หรือความเชื่อมั่นหรือ sentiment ที่กำลังจะไหลเข้าสู่ตลาด altcoin โดยรวมเมื่อเทียบกับ Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ทีนี้ถ้าหากตลาด altcoin เกิดการฟื้นตัวเป็น altcoin season จริง ๆ ตามสัญญาณทางเทคนิคที่เราเห็น มันก็มีความเป็นไปได้ 2 ทางสำหรับ LUNC นะคะ 1 คือได้รับอานิสงส์บ้าง ในช่วงที่ตลาดกระทิงจัดๆ หรือเกิดภาวะ FOMO fear of missing out อย่างรุนแรง กระแสเงินทุนอาจจะไหลเข้าสู่ altcoins แทบทุกตัวเลย แม้แต่ตัวที่มีปัจจัยพื้นฐานอ่อนแออย่าง LUNC ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นตามตลาดได้บ้าง เพราะนักลงทุนบางส่วนอาจจะเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้น หรือมองว่าราคาถูกมากแล้วเมื่อเทียบกับเหรียญอื่น หรือ 2 คือตกขบวน หรือฟื้นตัวช้ากว่า แต่อีกทางหนึ่ง ปัจจัยเฉพาะตัวที่กดดัน LUNC อยู่ ทั้งเรื่องอุปทานมหาศาล volume ที่น้อย แล้วก็อาจจะรวมถึงประเด็นเรื่องความเชื่อมั่นจากเหตุการณ์ในอดีตด้วย อาจจะทำให้ LUNC ไม่สามารถฟื้นตัวได้ดีเท่ากับ altcoin ตัวอื่น ๆ ที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งกว่า หรือมี narrative ที่น่าสนใจกว่าได้ค่ะ เงินทุนอาจจะเลือกไหลเข้าหาเหรียญที่มีศักยภาพในการเติบโตชัดเจนกว่าทำให้ LUNC ฟื้นตัวช้า หรืออาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้ แม้ตลาดรวมจะดีขึ้นก็ตาม บทวิเคราะห์เขาก็มองว่า LUNC อยู่ในจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงที่จะ decouple หรือเคลื่อนไหวไม่สอดคล้องกับตลาด altcoin โดยรวมได้เลยค่ะ หากไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆ ที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเหรียญเข้ามาสนับสนุน หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญจริง ๆ เช่น การลดอุปทานอย่างมีนัยสำคัญมากๆ หรือการกลับมาของนักพัฒนาและโปรเจกต์บนเครือข่ายอะไรแบบนั้นค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ของ LUNC เนี่ยยังน่าเป็นห่วงอยู่มากจริง ๆ แม้ว่าภาพรวมตลาด Altcoin เนี่ยจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นก็ตาม มันเหมือนกับว่า LUNC ต้องต่อสู้กับปัญหาภายในของตัวเองอย่างหนักเลยนะ ควบคู่ไปกับการพยายามเกาะกระแสของตลาดไปด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ทีนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้าสู่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 ที่หลายคนคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ การทะลุกรอบของอัตราส่วน Altcoin BTC ที่เราคุยกัน มันยิ่งโหมกระแสความคาดหวังนี้ให้แรงขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ การอ้างอิงถึงแรลลี่ครั้งใหญ่ในปี 2017 และ 2021 เนี่ย มันทำให้คนเริ่มมองถึงโอกาสและความผันผวนที่อาจจะสูงขึ้นมากช่วงปลายปีนี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ สัญญาณทางเทคนิคครั้งนี้มันมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงมากจริง ๆ เพราะประวัติศาสตร์มันแสดงให้เห็นแล้วว่าช่วงเวลาแบบนี้มันสามารถสร้างผลตอบแทนมหาศาลได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงและความผันผวนที่สูงมากเช่นกันนะคะ ดังนั้นในบริบทนี้นักลงทุนและผู้ติดตามตลาดกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะว่า 1. LUNC จะสามารถเอาตัวรอดได้ไหม หรือจะรักษาเสถียรภาพของราคาได้หรือไม่ ท่ามกลาง volume ที่ลดลงและความท้าทายด้านอุปทาน และ 2. อัตราส่วน Altcoin BTC ที่กำลังไต่ระดับขึ้นนี้ จะเป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ หรือความโดดเด่นของ Altcoin เมื่อเทียบกับ Bitcoin ได้อย่างยั่งยืนจริงหรือเปล่า คือโครงสร้างตลาดที่เริ่มแสดงสัญญาณการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ช่วงหลายเดือนสุดท้ายของปี 2025 เลยค่ะ ว่ามันจะกำหนดทิศทางและรูปแบบของวัฏจักรถัดไปอย่างไร จะเป็นการกลับมาของ Altcoin Season อย่างเต็มรูปแบบเหมือนในอดีตที่เราเคยเห็น หรือจะมีปัจจัยอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำให้รูปแบบมันเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า
ติดตามมาก ๆ ครับ ทั้งภาพใหญ่ของตลาด Altcoin แล้วก็ภาพย่อยของ LUNC ที่ดูเหมือนจะอยู่บนทางแยกสำคัญเลย เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราลองมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้อีกครั้งละครับ ประเด็นแรกเลยก็คือ สัญญาณ Breakout ครั้งประวัติศาสตร์ของอัตราส่วนมูลค่าตลาด Altcoin ที่ไม่รวม ETH Stablecoins นะครับ เทียบกับ Bitcoin การทะลุกรอบแนวโน้มขาลงที่ดำเนินมาหลายปีนี้ อาจเป็นสัญญาณนำของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดครั้งใหญ่ แล้วก็อาจบ่งบอกถึงช่วงขาขึ้นรอบใหม่ของ Altcoin หรือ Altcoin Season 3.0 ที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะเมื่อเทียบเคียงกับวัฏจักรในอดีตอย่างปี 2017 และ 2021 ประเด็นที่ 2 ก็คือ สถานการณ์เฉพาะของ Terra Classic LUNC ที่ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ สวนทางกับภาพรวม โดยเผชิญแรงกดดันด้านราคาอย่างต่อเนื่อง ปริมาณการซื้อขายที่ลดลงอย่างน่าใจหาย ซึ่งสะท้อนความสนใจที่ลดลง แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานที่ท้าทายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอุปทานเหรียญหมุนเวียนที่มหาศาลระดับล้านล้านเหรียญ และการที่ไม่มีเพดานอุปทานสูงสุด หรือ uncapped supply ซึ่งเป็นแรงกดดันต่อราคาในระยะยาวเลย ทางสำคัญของตลาด cryptocurrency หรือไม่ สัญญาณ Breakout ของ Altcoin BTC Ratio เนี่ยทำให้เกิดความคาดหวังสูงถึงการ rally และความผันผวนที่อาจเพิ่มขึ้น ขณะที่ LUNC เองก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าจะสามารถต้านทานแรงกดดัน แล้วก็เกาะกระแสการฟื้นตัว ถ้ามันมีขึ้นมาจริง ๆ ไปได้หรือไม่
ใช่ค่ะ สรุปได้ครบถ้วนดีมากเลยค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายชวนให้ขบคิดกันต่อนะคะ มีคำถามที่น่าสนใจมากที่เราอาจจะต้องพิจารณาตามข้อมูลที่ได้คุยกันไปนะคะคำถามนั้นก็คือ หากเราสมมุตินะคะว่า Alt Season 3.0 หรือช่วงเวลาทองของ Altcoin เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงอย่างแข็งแกร่งในไตรมาส 4 ตามที่สัญญาณทางเทคนิคกำลังบ่งชี้อยู่ แล้วก็ประวัติศาสตร์พยายามจะบอกเรา อะไรคือปัจจัยชี้ขาดจริง ๆ ที่จะทำให้ Altcoin ตัวหนึ่งโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาลท่ามกลางเหรียญอื่น ๆ อีกนับพัน มันคือเทคโนโลยี หรือคือ narrative คือชุมชน หรือมันคือจังหวะเวลาและโชค และที่สำคัญสำหรับเหรียญที่มีสัมภาระเฉพาะตัวอย่าง LUNC ซึ่งมีทั้งประวัติศาสตร์อันซับซ้อน อุปทานเหรียญที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคสำคัญ แล้วก็กำลังเผชิญแรงกดดันทั้งด้านราคาและ volume อยู่ในปัจจุบัน มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ ที่ LUNC จะสามารถพลิกเกมได้ หรืออย่างน้อยก็หาที่ยืนของตัวเองเจอ ท่ามกลางกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเชี่ยวกรากนี้ได้ หรือว่าปัจจัยพื้นฐานที่อ่อนแอจะทำให้มันถูกทิ้งไว้ข้างหลังไปเลย นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็คงต้องปล่อยให้ตลาดและเวลาเป็นผู้เฉลยค่ะ